รวดเร็ว
ก๋วยเตี๋ยว
รวดเร็ว รวดเร็ว
ถั่วเขียว
รวดเร็ว ไอ้เพิร์ด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวัสดีค่ะพวกเรา CGM48 ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ช่อง NAKA Channel นะคะ กับรายการ
ดูปากนะคะ
แล้วก็เป็นคู่ที่ 3 นะคะของ CGM48 แล้วก็เราก็ได้แข่งกับรุ่น 3 ของพวกเราด้วยค่ะ
น้องๆ CGM48 Gen 3นะคะ
Gen 3ค่ะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะพี่
ไม่ต้องเกรงนะคะ แล้วก็แบ่งทีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องตั้งชื่อทีมด้วย ค่ะ พวกเราก็ชื่อทีม
ใส่เท้าให้หมดเลยเหอะแห้ง อ่ะมาน้องดีกว่า
ค่ะโอ้เพิ่งคิดแล้วมันยาวมากขออนุญาตนัดกันแป๊บ แป๊บเดียวไม่ยาก โอเคได้แล้ว
ยาวเลยกันจริง
3 55 50คะแนนเต็ม
อ๋อ3 3
รุ่น3
5 คน 10 นั้นรู้แล้ว
เขามีคอนเซ็ปต์นะคะ
เรามาหาอีกแล้วคอนเทนต์
เรามาคอนเทนต์
ใช่แอะแอะ เราเคยเล่นกันแล้วตอน Kiss Me ใช่ไหมพัน
ใช่แล้วเคยเล่น
แต่ว่าคือตอนนั้นก็อยู่ทีมเดียวกับพัน
ใช่อยู่ทีมเดียวกันคือตอนนั้นเล่นด้วยกัน
ชนะไหม
ชนะ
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 แต่ว่าเกมนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเราจะมีแบบ spy ด้วยใช่ไหม
ใช่แต่คือเราไม่ได้เล่น spy
ใช่ครั้งที่แล้วไม่ได้เล่นแต่ว่ารอบนี้เพิ่มเข้ามา
ใช่
น่าจะสนุก
ต้องใช้กัน acting
ถูกเราแสดงเก่งกันอยู่แล้ว
คิดว่าเต้น acting เก่งกันไหมคะ
ขออธิบายเพิ่มเติมค่ะเพิ่มเติม
ไม่เก่งค่ะเพราะว่าพวกเราก็ได้เข้าคลาส acting ด้วยกันมาแล้ว
คิดว่าจะชนะไหมคะวันนี้
คิดว่าจะชนะแน่นอน
เอ้ยงั้นขอแบบบับรุ่นพี่หน่อยได้ไหม
อ้าวพัน
บับขวัญบับพี่มาขวัญ
ก็จากชื่อทีมยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
ไปน้องเล็กสู้กับน้องเล็ก
ไปน้องเล็กบับเร็วบับทีมตรงข้าม
เดี๋ยวเจอเลย ได้ได้
โอเคงั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
กติกาดูปากนะคะ ผู้เข้าแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 5 คน โดยแต่ละทีมจะมีเวลาวางแผนเพื่อเลือกตัวแทนออกมา 1 คน ให้รับบทบาทเป็น spy ทั้ง 2 ทีมจะต้องสลับกันเล่นทีมละ 1 รอบ โดยในการเล่นแต่ละรอบ ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นผู้ใบ้และผู้ทาย ผู้ใบ้จะต้องพูดคำที่ผู้ทายคำถืออยู่ออกมาให้ชัดที่สุด ห้ามใช้มือชี้หรือทำท่าทาง ถ้าเผลอทำจะถือว่าข้อนั้นเป็นโมฆะอดได้คะแนนและข้ามไปข้อถัดไป ผู้ทายจะต้องอ่านปาก และตอบคำที่ผู้ทายถืออยู่ออกมาให้ได้ แต่ถ้ายังตอบไม่ได้ สามารถข้ามไปคำถัดไปได้ค่ะ
โดยระหว่างนั้นคนทายคำจะต้องสวมหูฟังที่เปิดเพลงดังมากๆไว้ด้วย หมดเวลา 2 นาที ตอบถูกกี่คำก็จะได้คะแนนตามที่ตอบถูกไป แต่ spy จะไม่มีเสียงเพลงในหูฟัง และต้องแสร้งทำเป็นได้ยินเพลง เพื่อทำคะแนนและเนียนไปกับผู้เล่นปกติ เมื่อจบเกมแต่ละทีมจะต้องรวมตัวกันเพื่อจับหา spy ของอีกทีม หากจับได้จะได้รับคะแนนเพิ่มไปอีก 10 คะแนน
ใคร
ใครอะ
spy
ใครที่โกหกเก่งที่สุด
ใครที่ acting เก่งที่สุด
ใครที่เนียนที่สุด
เพิร์น
ฮะ
จบ โหวตไหมเราโหวตไหม
นายออกไหมถ้าโหวตไม่ได้ก็นายออก
ไม่ได้เลย
ฉันว่าขวัญว่ะ
ไม่เพราะว่าขวัญในนี่ป้า
ขวัญนิ่ง
ดูไม่น่าโกหกอ่ะ
ใช่
ดูเป็นเด็กดี
ซื่อสุด
ขวัญดูเป็นเด็กดีที่สุดแล้วในเนี้ย
อ่ะโหวตโหวตโหวต 1 2 3เราก็ชี้คนที่เราอยากให้เขาเป็น แล้วคนนั้นก็ต้องเป็นโดยห้ามขัดขืนเด็ดขาด1 2 3
3เนี่ยโดน3
จบขวัญเป็น
โอเค เย้
เพราะอะไร
เราก็เคยเล่น
ลำดับวะ
หรือว่าเอา spy ไว้แรกๆไหมเขาจะได้แบบไม่คิดว่า ไม่รู้อ่ะคือปกติ
จะได้ไม่มีที่เปรียบเทียบปะจะได้ไม่มีเปรียบเทียบ
จะได้แบบเธอคนแรกเลยไหมจะได้เขา
จะได้ไม่มีเปรียบเทียบว่าแบบคนอื่น
ก็ได้โอเคขวัญคนแรกคนที่สอง
เธอเลย
โอเค3 4 5ก็ได้
ได้อ่ะ3 4 5
โอเคได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้วางแผนกลยุทธ์เม็ดเด็ดของพวกเราทั้ง 5 คนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปดูกันว่าเกมนี้พวกเราจะชนะแน่นอนค่ะ ไม่ต้องลุ้นเลย
เย้ เราทีมแอ๋ได้ทำการประชุมแล้ว
ใช่ค่ะเราจะเลือกคนที่มีประสบการณ์แล้วก็คิดว่าทำได้เนียนที่สุดก็คือ
ฟ้าใส
พูดดังพูดดังเดี๋ยวเขารู้
เพราะว่าครั้งที่แล้วน้องเป็นร่างทรงพี่ลีนาไปได้แบบดูแล้วว่าเกมมันต้องเล่นยังไง
จริงคือพวกเราโป๊ง่ายค่ะแหละ
เป็นคนแบบโป๊ง่าย
นิ่งๆอ่ะพอใส่อ่ะแบบน้องไม่น่าเชื่อหรอก
ได้
แล้วเราต้องบอกลำดับด้วยใช่ไหมคะว่าใครเล่นก่อน
คือเราทำการโอนให้ออกไปแล้ว
ก็คือ
1 2 3 4 5แล้วก็วนวนวน
เรามาจอยค่ะวันนี้เรามาแบบ
enjoy random
เรามาทำให้น้องดู
ใช่
สายเลือดรุ่นหนึ่งเรามันแบบส่งผ่านกันอยู่แล้ว
แค่มองตา
ก็รู้แล้วว่าคำนี้คำว่าอะไร
เขาเป็นน้องใหม่ไงเรามีประสบการณ์มากกว่า
เดี๋ยวโมเยอะเดี๋ยวมันตาย
จริงถ้าแพ้ขึ้นมาร้องไห้
เอาคุณปินนะครับ 5 4 3 2ไป
วัน เขาได้ยิน
ตอนนี้
ฮัสกี้ ฮัสกี้ ฮัส
พูดมันออกมาพูด
ชิว
ฮัชิว
ชิว
พูดเลย
ฮัสกี้ ฮัสกี้
ฮัตกี้
ได้ไหม
ฮัตกี้
ได้
อะไรวะหมา
ผัก กาด ขาว
ผักบุ้ง เราไม่สนใจเราเลย
ผักกาด
ประเทศไทย
ขาว
กาด
ขาว
ผักกาดขาว
แน่นอนทรงนี้
กล้วย
คำไหม
กล้วยออกมาได้กล้วย กล้วยใต้ กล้วย
พูดได้เลยพูดได้เลย
หัวใจกล้วย
หัวใจ
ข้ามข้าม
หัวใจ หัวใจ
เดซี่
เบบี้
เลดี้
พี่เจ
พี่เจ ดอกเดซี่ เด เด ดอกเดซี่ เดซี่
อะไรวะ
เลติน่า
เดซี่ ซี่ เดซี่ เดข้าม ควบ ควบคุม
ออกมา
ควบ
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 ควบมา
ชัดๆ
ชัด
ควบ
คุม ควบคุม
ดอยสุเทพ
โอ้
เวลา
แต่ว่า ได้ไปทั้งหมด3คะแนน
รู้คำแรกได้ไง
3 คะแนน
เก่งมาก
5 4 3 2
เล่นเล่นเล่นเชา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 
เชาเชา
เฮ้ย
ผักชีผักชี มะพร้าวมะพร้าว
ได้ไหม
ไม่เอาต้องเอาแบบ
ภาษาเหนือ
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
มะพร้าว
มะพร้าว
ภาษาเหนือ
มะพร้าว
มะพร้าวลิลลี่
ลิลลี่
อ่านใจ อ่านอ่าน อ่าน อ่านใจอ่านใจ อ่านใจ อาศัยอ่านใจ
อาศัย
อ่านใจ
อาศัยใจ
อาศัย
ข้ามข้ามไส้อั่ว ไส้อั่ว
อั่ว
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์
รถเครื่อง
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์
บอก
เวียนนา เวียนนา ใช้เท้า
ใช้เท้า
โอ้ยอะไรเนี่ยปะแจ ปะแจ
กุญแจ
ปะแจ
กุญแจ
ปะแจ ทำไมคำยากเลยอ่ะเก่าเก่าเก่าปะแจ ปะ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 แจ ปะแจ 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 ปะแจพูดลงมาปะแจ ป้า โอ๊ยแจปะเด ปะแจ ปะแจ
ผัดไทย
เวียนนาเวียนนา
วินัย
เวียน เวียน เวียนนา
ขอช้า
เวียนนา เออช่างเหอะ เอามะพร้าวไปมะพร้าวมะพร้าวอ่ะ
มะพร้าวก็ไม่ได้
มะพร้าวภาษาเหนืออะ
หมดเวลา
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามะพร้าวคืออะไร
4 คะแนน
ดูคำได้ปะมันมีคำเวียนนา
5 4 3 2 1 go
พี่แพ้
คอกี้ คอกี้ คอ
อยาก
คอ
บึ้นบึ้น
คอกี้
พูดออกมาเลยพูดออกมาเลย
คอกี้คอ
อเจ้าอเจ้า
อเจ้า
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 คอกี้ คะน้า คะน้า
ผัก
ผักแคบผักแคบผักแก้มแคบ
แคบ
ผักแก้
แคบ ผักชี ผักแคม ผักแคมเหรอ
ไม่ใช่
แคบแคบแคบผักแคบปากแก้มผักแคบผักผัก
เฮ้ย
ทำไม ซากุระ ซากุระเออ เวทมนต์ เวทแหวน
แหวนแต่งงานแต่งงาน Marry me
เวทแหวน
วงแหวน
เวทแหวนแหวนแหวน
Marry me Marry me
แม่กำปอง
แม่จ๋าคิดถึงแม่
แม่ แม่
เลยว่าคนกำปอง
แม่ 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 แม่กำปอง
ไม่มีใครดีเท่า
แม่โอ๊ย น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
โอ้ยได้เท่าเรา
ไม่ได้
เรือ
เสือเผ็ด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 เรือเป็ดเรือเป็ดเรือเป็ดเรือปืนเรือเป็ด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 เรือเรือตีนเป็ดเตี๋ยวเรือเรือเตี๋ยวเรือเป็นเป็ดเป็ดเรือเรือก๋วยเตี๋ยวเรือเป็ดเป็ด
อุ้ยคะแนนเท่ากันเยอะมากเลยอะ
อะไรอ่ะ
สี่
ดูได้
เมื่อกี้เราได้สี่ป่ะเออเมื่อกี้เราก็ได้สี่เนาะคะแนนน้องไม่เท่า
กี่คะแนนครับ
สี่
4คะแนนครับ
แต่ว่าเราแก้น้องได้เท่าเราน้องก็
5 4 3 2 1
ไปเลยไปอีก
มอลทีส
ฮะ
มอลทีส
พ่อ
พริกไทย
ฮะ
พริกไทย
ปืนไกล
โอ้ยพริกไทย
พริกไทย
ปืนพริก
พินพินเกียวพินตาย
พริกพริก
พิง
พริกไทย
พิงไทย
พริกไทย
พริกไทย
ข้ามไฮเดรนเยียไฮเดรนเยีย
อะไรนะ
ไฮเดรนเยียให้ล่องหน
ล่องหน
คลองแม่ค่ะ
รอแม่
คลองแม่ค่ะ
อะไรวะเนี่ย
คลองแม่ค่ะ
รอแม่ฮะ
คลองแม่ค่ะ
ดอยคลอง
คลองแม่
รอแม่
ค่ะคลองแม่ค่ะ
คลองแม่ค่ะ
ซาจิน
ฮะ
ซาจินไม่น่า
ซาดิน
บิ๊กไบ
ผีบิ๊กบิน
บิ๊กไบ
บิ๊กบิ๊กไบปีนไป
บิ๊กไบ
ปิ๊งไป
บิ๊กไบ
ผิดไหม
บิ๊กไบบะบะ
บะ
บิ๊กไบ
ปีนไป
บิ๊กไบ
บิ๊กไบบิ๊กบิ๊กไบ
เมลเบิร์น
แม่วัด
เมลเบิร์น
แมวแมว
เบลเอ้ย
แมว
เมล
แมว
เมล
ปลาทู
ปลาทูไปไหนวะปืนกาว
พี่สาว
ปืนกาวปืน
หมดแล้วหมดแล้วไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่เก่งอ่ะ
20คะแน
ยาก
ยากเล่นสิ
5 4 3 2 1ไป
ชิสุ ชิ ชิ
สี
ชิ
สี
ชิ
สี
ชิ ชิ
ทนได้
ชิสุ
ชิชูค่ะ
ชิชูชิสุ
ชิชู
ชิสุ
ทิชชู่
ข้าม โหระพา
โหฮิโห
ระ
โหฮิ สมน้ำหน้า
อะไรอ่ะโหระพา
โห
โหระ
ซา
ระ ระ ระ
โห
โหระพา
โหยาม่า
ไปญี่ปุ่นแล้ว
ไปญี่ปุ่น
โอ้โหเขาเมื่อกี้เสียงว่า ข้าวอีกรวดเร็ว
ก๋วยเตี๋ยว
รวดเร็ว รวดเร็ว
ถั่วเขียว
รวดเร็ว ไอ้เพิร์ด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรวดเร็ว รวดเร็ว
ตัวเจ็บ
รวดเร็ว รวดเร็ว
อะไรอ่ะทำไมมันยากอ่ะ
รอเรือรวดเร็ว
ถั่วเขียว
รวดเร็ว
รวดเร็ว
ตัว
รวด
เร็ว
สวย
เออสวย อะไรอ่ะ โอ้ย แคบหมู แคบหมู
แคบหมู
เรือยอช เรือยอช
เสื้อ
มันรู้จักรอเรือปะเนี่ย เรือยอช เรือ
หมดเวลาแล้วเหรอ
เรือยอช
แหวนทอง
เรือยอช เรือ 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 อะไรเรือ เรือ เรือ ดู
ยากมากทำไมมันเป็นรอเรือ
อ้าวมันรอเรือหมดเลยทำไมพูดรอเรือหมด
5 4 3 2 go
ไปเลย โห บอซอยข้ามเหอะยาก แมงลัก แมงลัก
แมงลัก
แมงลักแมงลัก
แม
แมง
เม
แมงแมงลักแมง
เม
แมงลักแมงลักแมงลัก
แมงลัก
โหสายเอลสาย สาย
สาย
สายเอล L L L
แม
แม ว L
แมว
L
แมว
L อะไรวะข้ามเหอะ ดอก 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 ดอกบัว ดอก
พูดมาเลยพูดมาเลย
ดอก ดอก ดอก
ใช่เหรอ
ดอกบัว บัว บัว
ดอกปะ
บัว ดอกบัว ดอก
บัว
โหย้อน ย้อน ย้อนเวลา ย้อน ย้อน อย่าอย่าอย่าย้อน ย้อน
ช้าช้าช้า
ย้อน อย่าย้อน ย้อนเวลา ย้อนเวลาข้ามไป โอ้อ่างกา อ่างกา อ่าง อ่าง งา อ่างก็ข้าม โหอ่องปู อ่อง
มอง
อ่องอ่องอ่องปู อ่องปู
อ่องปู
เออไม่เก่งปูม้าลากเกวียน ม้า ลากเกวียน ม้า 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 เออม้าลาก ดูคำว่าอะไรโคตรยาก
อะไรวะเนี่ย
ลองดูคำแรกๆยากมาก
มันยากเลย
ยากจังเลยอ่ะ
5 4 3 2 1
เล่นเลย
เอาเลยไปอีก อีก เออโอ้ไม่เอาอ่ะ หอมแดง หอมแดง
แม่แตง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 
ถูกแล้วพูดอีกทีดิ
หอมแกง
หอมแดง หอมแดง
หอมแดง
เออ